ขออนุญาตนำเรียนประวัติและผลการปฏิบัติงานดังนี้ ข้าพเจ้า นายเทอดธานินทร์ เหมะสิขัณฑกะ ครูคศ1โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ผู้ขอรับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ สาขาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ข้าพเจ้า เกิดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พศ 2525 ปัจจุบันอายุ 34 ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอก บริหารธุรกิจบัณฑิต แขนงคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาเมื่อปี พศ 2546 ระดับปบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ จบการศึกษาเมื่อปี พศ 2548 ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากวิทยาลัยทองสุข จบการศึกษาเมื่อปี พศ 2557 เข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พศ 2553 โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันรับราชการครูที่โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม ตำแหน่งครูคศ1รวมอายุราชการ 6 ปี ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน ปัจจุบันสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี สอนวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 8 ห้อง 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาการสร้างสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 2 ห้อง 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมชุมนุมนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาบูรณาการการเรียนรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมจำนวนคาบสอนทั้งสิ้น 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/5 โดยมีนักเรียนในความดูแลทั้งหมด 39 คน งานที่ได้รับมอบหมาย งานด้านกลุ่มบริหารงานบุคคล 1. หัวหน้างานยานพาหนะ มีหน้าที่จัดทำแผนโครงการเกี่ยวกับการจัดหา บำรุงรักษา กำกับติดตาม การให้บริการแก่คณะครู และบุคลากรของโรงเรียน 2. งานอาคารสถานที่ มีหน้าที่ดูแลบำรุงรักษา ให้อาคารสถานที่สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี และปลอดภัย ดูแลรับผิดชอบอาคาร 3 และระบบไฟฟ้าส่องสว่างในเวลากลางคืน รอบบริเวณโรงเรียน งานด้านกลุ่มบริหารงานวิชาการ 1. งานพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา 2. งานระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และซ่อมบำรุงอุปกรณ์เทคโนโลยีทางการศึกษา งานด้านกลุ่มบริหารทั่วไป 1. งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. งานประสานความร่วมมือกับชุมชนและท้องถิ่น 3. งานรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านปัญหาสังคม 4. งานส่งเสริมป้องกันแก้ไขพฤติกรรมนักเรียน และเฝ้าระวังสารเสพติด 5. งานนักศึกษาวิชาทหาร และงานจราจรในโรงเรียน 6. งานแก้ไขพฤติกรรมนักเรียน และเป็นคณะกรรมการดำเนินงาน กิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นและรับผิดชอบงานอื่นๆ ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ขนบธรรมเนียมประเพณี ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผนของทางราชการ ข้าพเจ้าตรงต่อเวลา ตลอดจนอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ตลอดจนมีความสามัคคีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนเสมอมา ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะขยันอดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ตลอดจนมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการประหยัดมัธยัสถ์และอดออม มีการวางแผนการใช้จ่าย รู้จักพอประมาณพอเพียง มีเหตุผล ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ และเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชน สังคม ตลอดจนรักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ของผู้เรียนโดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้เรียนและบริการผู้เรียนเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ รวมทั้งมีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมอย่างต่อเนื่องเสมอมา ผลการปฏิบัติหน้าที่ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร การพัฒนาหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้ มีการปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ได้จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ได้จัดทำฐานแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกในบ่อดินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมศึกพานลานไซ มวยไทยลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยเป็นผู้ฝึกซ้อมและผู้ประสานงานในการดำเนินกิจกรรม การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ หรืองานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการประชุมอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาตนเองทั้งในด้านการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน ได้ศึกษาหาความรู้ ค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และนำมาใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง นำความรู้จากการประชุมสัมมนา อบรมและศึกษาดูงาน มาพัฒนางานและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน ผลงานความภาคภูมิใจที่ตนเองและนักเรียนได้รับ ปีการศึกษา 2557 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 64 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ อันดับที่ 1 การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และได้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการแข่งขันระดับภาค นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ อันดับที่ 1 การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 64 จังหวัดแพร่ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2558 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 65 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และได้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการแข่งขันระดับภาค นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการแข่งขันระดับภาค นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการแข่งขันระดับภาค งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคเหนือครั้งที่ 65 จังหวัดพิษณุโลก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท Web Editor ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา 2559 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 66 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขัน การสร้างเว็บเพจประเภท Web Editor ระดับมัธยมศึกษา และได้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการแข่งขันระดับภาค นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการแข่งขันระดับภาค งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 66 จังหวัดลำปาง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ปฏิบัติตนให้สมกับเป็นข้าราชการที่ดี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แม้งานหนักอย่างไรไม่เคยท้อ เพียงแต่ขอศิษย์รักที่เติบใหญ่ มีวิชาความรู้ตลอดไป เพื่อไว้ใช้เลี้ยงชีพสำหรับตน เธอจะเป็นลูกใครไม่สำคัญ ที่เป็นนั้นลูกศิษย์ฉันสำคัญกว่า จะอบรมบ่มสติเสริมปัญญา ให้เจ้ากล้าเติบใหญ่จนได้ดี คำพร่ำวอนสอนสั่งศิษย์ฝังลึก ครูผนึกแนวทางอย่างสดสี ศิษย์เชื่อฟังหวังชีพชื่นฤดี อันความรู้ที่มีประทังตน ขออุทิศชีวิตทั้งหมดนี้ ทำความดีสร้างสรรค์ให้เกิดผล จะเร่งกอบคุณธรรมใส่กมล หวังสร้างคนทุกคนเป็นคนดี การดำเนินงานในครั้งนี้สำเร็จลงได้ด้วยดี ข้าพเจ้ากราบขอบพระคุณผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และคณะคุณครูทุกคนที่ให้ความอนุเคราะห์ คอยให้คำปรึกษา และช่วยเหลืองานจนทำให้งานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จและมีความสุข กราบขอบพระคุณครับ